โอ้ มาได้อพี่น้อง
อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะมาเด้อมาทุกคนทุกคนเด้อที่มาไทยนี่ก็มาทุกคน
วันเกิดพ่อโส
มา ครับ
มากินผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยแล้วกินแล้วก็เมีย
หลายถ้วยได้ไหม
เอาเมียบ่ได้บ่แม่สินอนเฝ้า
แม่ถ้วยเดียวผมไม่อิ่มได้ไหม
กินแล้วก็ให้เมีย
กินแล้วก็เมียตัวเนาะเออกินแล้วก็เมียบ่ให้ห่อเด้กินแล้วก็เมีย
อาอายุพ่อโสเท่าใดแม่ ผู้ใดกินแม่อายุเพิ่นจักปีพ่อโสสิครบรอบจักปี
บ่ให้ห่อ อัน พ่อใหญ่โสมันเลยครบร้อยห้าสิบเจ็ดบ่
ห้าสิบเจ็ด
อืม
FC ว่าขอเบอร์โทรหน่อยนะจ๊ะ
เออแฟนเบอร์
เฮ็ดจังใดล่ะเบอร์โทรเบอร์ใดหั่นนี่
บ่โทรพอโสบ่ว่าบ่โทรอันใด
แล้วอยู่ข้างนะ
เบอร์โทรบ่แม่
เอาน้ำกันเบอร์แม่ก็ได้เบอร์แม่ก็ได้
เบอร์ใดที่สะดวกนะแม่
เบอร์ไม่แม่ก็ได้ รับซอยกัน
เบอร์ใหม่แม่อยู่โอ้เราไปเสี่ยงไป
พ่อเพิ่นไม่ให้
ฮะ
พ่อเพิ่นไม่ให้
ไสแล้ว
อ๋อเพิ่นเพิ่นอยากพักเอาแค่อันเดียว
ใช่ เอาแค่อันเดียวครับ
โอ้เพิ่นรับสายบ่ได้
เอาอันเดียวเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเมื่อยรับสายเนาะ
ครับ
เอ้ยแม่อยู่ข้างหั่นเบอร์โทรพ่อโสเห็นบ่อยู่ในแผ่นนี่
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมาเนี่ยไป
เห็นบ่อยู่แผ่นใหญ่ๆน่ะ
โอ้ย
เห็นบ่มีบ่
ไม่มีครับ
อ๋อบ่มีแผ่นป้ายแหม
แผ่นป้าย
เออนั่นล่ะอยู่แผ่นป้ายนั่นล่ะนั่นล่ะเบอร์โทรพ่อโส
เอาแม่เอา เอายก
ศูนย์หกสี่
เอายกรถแม่เอา
เออเบอร์โทรเด้อเบอร์โทรพ่อโสเด้อแท้เด้
เออเนี่ย โอ้ยหมดระวังหมดแม่หมดหมดหมด
อ เบอร์นี้ค่ะเบอร์นี้
โอ้ยมา ใส่
เบอร์ใดเนาะ
ศูนย์หกสี่
โอ้ยมีแตะหมดแดงก็ว่าให้ถือเลือดไหล
ท่องเอาท่องเอา
เดี๋ยวแม่แม่ยกยกก่อนแม่
เดี๋ยวแม่จะแคปหน้าจอไว้ก่อน
เอาว่างไว้ข้างแม่จ้า
เออวางไว้แม่เอา
เอาว่างใหม่อ่ะ
อ้าววางมาหาละแม่
เห็นมีแตะหมดแดง
เอา
เออ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาล็อกเคาะ
มดแดงพ่อมดแดงก่อนพ่อ
เขียนใส่กระดาษ
เคาะใส่โอปอแล้วแม่
เออเอาได้
อะไรเด้อบ่โทรพ่อโส
อ่านดูแม่ตัวใดเลขหยังแน่ค่ะ
เอา
ศูนย์หกสี่สามสาม
ค่ะ
โอ้ยมาทางนี้มาพอคนนี้เขาบ่ได้
แปดห้าหนึ่งสามเก้า
เอาเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งทีหลังเด้อพี่
เขาบ่ได้
เขาบ่ได้ได้เบื้องเบื้องข้างหลังเบื้องเบื้องหลังครับ
น้องหมดสิกัดอีแม่ เอาออกซะก่อนหมดสิกัดแล้ว
เจ้านี่คือตัวง่อยแต่เบื้องเบื้องหลัง
เบื้องดู บ้านแม่กายนะครับ
เบื้องเรื่องเบื้องหลัง
แม่ก็ได้ยินว่า FC เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่แปดเก้าสี่น่ะเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นบ่แม่
แม่นเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งเอ้าเมื่อวานนี้เพิ่นก็
เพิ่นได้จักล้านก็
เมื่อวานเพิ่นก็ส่งมาให้หมื่นหนึ่งเงินสด
โอ
โอ้
เพิ่นเอามาส่งให้ฮอดบ้านกักเลย
ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะ
อืม
หมื่นหนึ่งเพิ่นให้มาหมื่นหนึ่งบ้านเพิ่นมารับให้อยู่นี่ล่ะ
แม่เนาะ
อืม
ก็พอดีได้ไปซื้อเสื้อ
อัน อิหยังเนาะชื่อเลาเนาะลืมแต่ชื่อเลาบอกชื่อเลาอยู่เดะชื่อเฟซชื่ออันนี้เลาเลาก็บอกอยู่หั้นจำบ่ได้ต้องถามเจ้าเนียง
เพิ่นถือจักใบแม่
เพิ่นมาสามแม่ลูกเพิ่นมื้อวานนี้เพิ่นมา
เพิ่นถือจักใบจ้ะ
ค่ะ
อันเพิ่นถืออยู่เกาหลีพู้นเดะอยู่นอกพู้นเดะอยู่ประเทศนอกพู้นเดะ
จ้า
จักสิเพิ่นสิถูกน้อยถูกหลายเพิ่นก็บ่บอกเราดอก
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นหั้นส่งมาให้หมื่นหนึ่ง
เอาที่ว่าสามสิบล้านนะแม่ อีกเจ้าหนึ่ง
หาสิบล้านนั่นเท่าใดมีนำพ่อโสน่ะว่าส่งมาสองพันก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ก็สิเครื่องหอยจ้ะ
แม่น
เอา
สามสิบล้าน
คือมาส่งให้คือแท้ก็ยังว่า
สามสิบล้านนี่ส่งสองพันแม่นบ่ล่ะแม่
แม่นส่งให้น้อยคือคักน้อยจักหมื่นแหน่
เพิ่นซื้อมาซื้อเพิ่นส่งมาให้ซื้อเสื้อก่อนซื่อๆ
เนาะ
เอ
ดอก
อ
แม่นรึจั่ง
แม่นเพิ่นเอามาให้
แม่นเพิ่
ใดบุ
ซื้อเสื้อ
นสิเอามาเอง
เออ
เพิ่นให้ซื้อเสื้อซื่อเพิ่นสิถือมาส่งเอง
บ่อาจสิแม่นซื่อๆนั่นล่ะเพิ่นสิส่งให้ซื้อเสื้อนั่นล่ะ
เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งติแม่สามสิบล้าน
แม่นเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งผู้เพิ่นอยู่ไกลไกลอยู่นอกคือไสเพิ่นจั่งค่อยถูกหลาย
สงสัยทีมทีม
โอ
แม่น
งานหมู่แม่รัก
้
เพิ่นสิเอาอัน
อ๋อบ่แม่นว่าที่เอามามอบให้หมื่นหนึงน่ะ
อ่าทีมงานหมู่
อื
งานโมเมลัก
แม่รักหมู่บ้านนี่
ม
เพิ่นให้มาเอ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่นบ่แม่
แม่น
เหรอแม่
สามคนแม่ลูกเดะ
จ้าจ้าแม่แม่
เออเออ
เออนั่นล่ะ
รัดมานี่ Channel
เออนั่นล่ะ
แสดงว่าบ่รู้
แนวแนว
แม่แล้วรู้อยู่แล้วลืม
แม่
เด้
ลืมข่อยลืมซื้อเราบอก
มาหลายคนเนาะแม่เนาะ
เพิ่นมาสามคนเพิ่นนั่นล่ะ
เอา FC เพิ่นได้โชคได้มาเพิ่นก็เลยฝากทางทีมงานมาให้แม่เนาะก็ขอ
จ้ะ
เสียงคอย
แสดงความดีใจ
ว่าสั่น
ดีใจ
เอาแม่ฝันจังไดก็เว้าแห้งแล้วสั่นแอดมินบ่มีเงินซื้อไม้แม่พี่น้องก็จะว่าซื้อไม้ในแอดมินนะ
กันว่าผีมาบอกคือเก่าล่ะ
ดังแม่
เพิ่นมาเขียนเลขให้เขียนเลขให้สามสามหกสองตัวก็สามหกหกสามแล้วเราก็มาฝากซื้ออีกสามสิบหกบาท
สามสามหก
แม่น
ฝันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเอาหมดแดงมาปล่อยใส่น้ำหูน้ำหาง
เอาสิบ่มาอีหลีบ่บัดนี้
คือเป็นคันค่าย
มันหมดแดงจิ้มต้อยอันนั้นแล้ว
หมดโคงเพลงมันก็ใส่ตัว
มา
ตัวใดนั่นแม่โซ่เบิ่งไม่ดูนั่นน่ะตัวใด
แม่นบ่นี่
เออ
แม่น
แม่นบ่
ตัวใหญ่ที่ดีกว่า
เออ กันพลาด
เอาผิดเด้อ
ไม่มาหอดปุ๊บคือได้
นิ่งๆนะจ้า
โอ้ย
บาทเนี่ย
บ่ต้อง
เมือดเตือบเลยกูขาว่านี่โซ่อิหยังน้อนั่นน่ะ
ฮอดบ่รู้ว่าเลขได้มาแต่ใจ
ฮอดบ่รู้ว่าอิหยังบ่นั่นน่ะ
ที่มาที่ไปมาจากไหน
เออมาจากไสเนาะบัดนี้มาที่หลัง
มาจังได๋ล่ะแม่ไก่คือ
อืม
ปุ๊บมาหอด
เอาผู้เพิ่นได้แล้ว
อันนิ่งๆแน่แม่กาย
เอาเอาลงก่อนก็ได้
เอาลงสักก่อนเด้อ
เดี๋ยวให้ให้หมู่เพิ่นไปก่อนเฮาถ้าคุยที่หลังบัด
เออ
ที่แรกว่าสิบ่บอกใครว่าติแม่
เออสิโทรบอกอยู่ดอกก็เลยฝากไปทางอื่น
เอออันอันนี้ก็
อาจสิโทรไปแล้วก็ญาติมาสวยอีกคือแตะเก่าก็เลยบ่โทร
ว่าแม่กับป้า
ญาติเปียงแบด
ปล่อยก่อนดังก่อนได้เนาะ
แต่นี่ก็ซาไปเบิดขึ้นจนแจ้งอยู่
บ่
โทรยากแล้วก็เศร้าโทรบ่ต้องโทรดอกเฒ่า
เฮ้ยก็ผมรีบมาเลยเด้อได้เบอร์โทรศัพท์แม่เนี่ย
เบิกทราบมามามานั่งหาสองชั่วโมงแล้ว
เออมานั่งถ่าจังว่าสองชั่วโมงอะลักหนีจากเนาะ
มาไม่ทันเนาะว่าจะพาไปซื้อเสื้อ
เออ
แม่ไปก่อนเลย
เออ
ไปก่อน
แม่ใจร้อนเนาะ
โอ้ไปซื้อไปซื้อเสือมาเหรอ
ไปซื้อมาแล้วเสียเห็นมันจะไล่งาม
บู๊
แต่แม่อันเพื่อให้เบิ่งได้แม่
ๆเอาเบิ่ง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 มันจะไล่สวยๆถือใจเล่าอยู่แล้วยิ้มเปื่อยๆหมดแล้วเราดีใจหลาย
เราถูกใจแม่บ่ไล่นี่
คนน่ะมันจะไล่สวยๆเราคนผู้ใหญ่เราคนผู้น้อยเด้
คนผู้ใหญ่บ่แม่
แม่เราผู้ใหญ่เราสูงคือฝรั่ง
อันนี้ฮะ
หน้าตาเราคือฝรั่ง
สัญญาณคือหลุดปัดหลุดปัด
ซื้อเผื่อโอปอไม่หนีตัวเบ้อเลยเลย
เลยเอาปอนุ่งก็ได้บ่ให้นุ่งดอก
เดี๋ยวถอยมาพี่ถอยมาพี่เพราะว่า
แม่ ลงจักหน่อยบ่เห็นหน้าแม่นั่นละอ้าว
เอาแม่คุณแม่เอาเสียไว้ก่อนอันเราเราความฝันสู่
เพราะว่า
ฟังนะครับ
มาใหม่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปใกล้ๆโอปอไปครับ
ฮะอุ๊ยหมดหมด
มดกัดบ่
เอามาปล่อยใส่อีกตัว
หมดอิหยัง
หมดพงเพลงเอามาน้ำป้ายเด้
โอ้นี่เอาตั้ง
รอด
นี่นี่
โอ้นี่บ่
แล้วคนบอกว่าเราเป็นบ้าอิหยังมาให้แต่เรียกคนแท้พะนะอ้าว
มันเป็นความฝันเนี่ย
น้ำผีบ้า
แม่แม่ฝันว่าจังไดก่อนครับแม่
ฝันว่าพ่อใหญ่เรามาเขียนเลขให้เรามาเขียนเลขสามสามสามหกให้เราก็เราเราได้มาฝากซื้อเลขอีกสามสิบหกบาท
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับแม่
แม นอันเมื่อคืนนี้
ครับฝันเมื่อคืนนี่เท่านั้นบ่ครับแม่
แมนเราเลยมาฝากซื้อสามสิบหกบาทก็เลยเอาเอาน้ำเหล้ามาซื้อให้เราน้ำโอ้ยนายคนเอาหมดแดงมาปล่อยกัดใส่ข้อคนบาทที่เงือกไหล
ท่านเอามาปล่อยใส่ล่ะคุณแม่
นั่นแหละอยุป้ายหั่นน่ะ
สามสิบหกบาท
แม่น
ฝากซื้อพร้อม
ฝากซื้อเลขน้ำของเฮาบ่มีหรอกเขามีแค่สามสิบหกบาทนี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
เอามาซื้อให้ข่อยน้ำแน่ซั่นก็เลยกลับมามาซื้อให้เราน้ำ
อันนี้เป็นความฝันบ่ครับ
แม่นความฝัน
แล้วมาแบบใดบัดนี้
เราก็มาเราก็มาเรามาเราบ่ได้ใส่เสียเด้
โอ้เราถาใส่เสียนี่บ่แม่
เสียเราก็บ่ได้ใส่แต่เราเสียเราบ่ใส่เราขาวคุณลุน
ครับ
เพิ่นน่ะมดแดงใส่คน
บาดนี้แม่มากบ่ครับตัวนี้
เอาเพิ่นมาก็คักก็มักอันเอามากระโตเราบอกนั่นล่ะ336นี่ล่ะกับ6กับอัน6336นี่ล่ะ
ครับ
เรามาเด่นให้ซื้อเรายังบอกว่าให้ซื้อให้เรานำเนาะ36 บาทเนาะเรามาฝากซื้อ36 บาท
โอ้ตัวเราฝากนะ
แม่ตัวเราฝากน่ะมีเงินอยู่36 บาทเรียกมาฝากก็ซื้อให้36 บาทที่ได้ความฝันน่ะ
จ้า
นั่นแหละก็เลยไปซื้อให้เราก็เลยไปซื้อมาให้เราแล้วนี่
โอ้ไปซื้อเสือมาให้แล้ว
แม่น
เราบ่ใส่เสือเราสิมาใส่ตัวใหม่
แม่นเราสิมาใส่ตัวใหม่มาขึ้นเรามาเราปาถูกคนลุนมา
โอ้ปลาตัวมา
ครับ
แม่น
แสดงว่าเราล่อค่อยเสือ
เสือก็ได้แล้วบ่แม่
เสีย
ก็เพราะว่าเราบอกเนาะเรามาบอก
อืมเรามาย้อนอีกเราก็อยากได้คือว่านะของเรามักเนาะ
บอกถึงเราขึ้นนั่นได้ค่ะเพิ่นก็สิช่วย
เอาอันนี้ครับ
แต่ว่าก็พื้น
สังวานโพผางนะครับ
บ่เพิ่นได้นะบ่ทันอยากให้ไปดอก
มาซื้อเสือ
เพิ่นว่า
เราเราก็มาฝากซื้ออีกสามสิบหกบาท
อ๋อครับ
อันนี้คันแอดมินเอามาเพิ่มอีกคนละตัวนี่ได้หลายตัวอยู่
แม่
เออ
สามสามหกบ่แม่
แม่น
เมื่อคืนนี้เนาะแม่พ่อพ่อเรามา แต่ว่าคืนตองวันน่ะมาแต่ว่าโทรศัพท์ดังก่อน
มา แต่บ่ได้ มันหลุด
โทรศัพท์
มันดังก่อน
ดังก่อ
นเออแม่นโทรศัพท์กวนก่อนไปไปหนีหนีหนีก็เลยไล่เราหนี
อืม
แล้วก็เลยไปก็เลยหุ่มเมียว่าเลยถามพ่อใหญ่นี่ว่าแจ้งไปหกโมงเช้าแล้ว
โอ้เพิ่งเพิ่งมาเมื่อคืนเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้วถามถามเราจักโมงเราถามหกโมงเช้าแล้วลูกค่ะแม่ว่าท่านเมื่ออย่าเพิ่งใส่บาตรให้เราก็ท่านเมื่อเช้านี่ใส่บาตรให้เรากับซื้อขนม
เอาแคปไปเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ
งวดนี้ผีฝากซื้อเลข
เอาอย่างครับพี่นี่คุณแม่
หมายเลขแล้วเด้อครับสามสามหกสามสามหกสามสามเก้าหรือสามหกสามสามและสามเก้า
สามสามหก
นี่แหละครับตามนี้
สามสามเก้าสามหกสามสามสามเก้านะครับ
นี่.